สวัสดีนะคะอาจารย์พิมพ์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์พิมพ์คะจากหลายๆ EP ที่เราเล่ามาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของลูกศิษย์ทั้งหมดเลยที่อาจารย์พิมพ์ไปช่วยเหลือค่ะอาจารย์พิมพ์เคยประสบกับตัวเองไหมคะเรื่องผีๆสางๆอะค่ะ
มีค่ะหลายเรื่องเลย
เหรอคะยกมาสักเรื่องได้ไหมคะวันนี้
ค่ะ ได้ค่ะเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ อาจารย์อะทำร้านประดับยนต์ที่กรุงเทพเพชรเกษม69นะคะ
ค่ะ
ติดกับวัดราชบำรุงเลย
ค่ะ
ก็จะมีรถเข้าออกบ้านทุกวัน
อืม
นะคะ เพราะว่ามีรถมาทำประดับยนต์
ค่ะ
มีอยู่คันหนึ่งนะคะ เจ้าของเพิ่งไปซื้อมาใหม่เป็นรถมือสอง แต่สภาพดีมากค่ะ
อืม ค่ะ
เอามาให้ทำภายในให้ใหม่
อืม
นะคะ พร้อมติดตั้งเครื่องเสียง
ค่ะ
ตกลงราคากันเรียบร้อยนะคะก็เราก็ให้ช่างรื้อเลย
อืม
ยกเบาะหน้าคู่หน้าออกนะคะแล้วก็เอาวางไว้
ค่ะ
แล้วก็รื้อภายในเพื่อที่จะทำให้ใหม่
ค่ะ
ทีนี้งานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำเสร็จภายในวันเดียว
อืม
รถเนี่ยจะต้องจอดทิ้งเอาไว้ที่ร้าน ก็คือเจ้าของไม่ได้เอากลับค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าต้องทำหลายวันกว่าจะเสร็จ
อืมเขาจัดชุดใหญ่เลย
จัดชุดใหญ่เลย
ค่ะ
ก็ที่ร้านน่ะของอาจารย์น่ะเป็นตึกแถวอะค่ะ
อืม
มันจอดได้เต็มที่ก็คือ4คัน
ค่ะ อืม
ทีนี้รถมันเต็มหมดแล้ว ไม่มีที่จะจอดลูกค้าเยอะ
อาๆคือเราก็มีคิวอยู่แล้วด้วยแหละ
มีลูกค้าเยอะค่ะรถก็จอดไม่ได้
ค่ะ
เบาะก็รื้อแล้ว เขาก็เลยเอางี้ คือร้านของอาจารย์อะมันอยู่ติดกับวัดราชบำรุง
ค่ะ
ปกติอะที่จอดรถวัดก็เหมือนที่จอดรถบ้านเรา
อืมค่ะใช่ๆเพราะตอนแรกๆไปดูดวงก็ต้องจอดรถที่วัดค่ะ
ค่ะ ที่วัดแล้วก็เดินมา
ใช่ค่ะ
เราก็ถ้ารถลูกค้าเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องเอารถอะไปจอดที่วัด ทีนี้พอเวลาจะเลิกงานอะเตรียมจะปิดร้านอะเราก็เอารถที่ต้องเข้าร้านเราก็เอาเข้าให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
รถอันไหนที่เกินจากนั้นจอดไม่ได้ ก็ต้องเอาไปไว้ที่วัด
ค่ะ
รถเนี่ยไปไว้ที่วัด แต่เบาะที่เราถอดเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเย็บเบาะใหม่ให้ลูกค้า
อื มค่ะ
อาจารย์หนึ่งนะคะ แฟนอาจารย์น่ะเขาเป็นคนทำ
ค่ะ
เขาก็ให้ลูกน้องน่ะเขาก็บอกลูกน้องบอกว่าอันเนี้ยเบาะเนี่ยคู่เนี้ยเอา ขึ้นไปไว้ข้างบนเลย ให้เอาขึ้นไปไว้ที่ชั้นลอยข้างบน
อืม
เนื่องจากว่า กลัวว่าวางไว้ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวใครไปจับไปอะไรมันจะเลอะมันจะเสียหายของลูกค้าเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด ให้ลูกน้องนะคะยกเบาะคู่นั้นน่ะขึ้นไปไว้บนชั้นลอย มันก็คือลักษณะเนี่ยมันเป็นตึกแถว
อืมค่ะ
ค่ะพอขึ้นบันไดไปปุ๊บมันก็จะเจอชั้นลอย
ค่ะ
ก็คือเขาเอาวางตรงนั้นเลย อาจารย์เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ได้รู้เรื่องตอนที่เขายกของอะไรเงี้ยมาวางหรือเอารถไปไว้วัดอะไรอาจารย์ไม่ได้รู้เรื่องอะไร เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ทำอาจารย์ออกไปทำงานข้างนอก
ค่ะ จ้ะ
พอกลับเข้ามาในบ้านนะคะเขาก็นั่งคุยกันอะไรกันมันก็ช่วงแบบโพเพละ6 โมงเย็นทุ่มหนึ่ง
อืม
อาจารย์ก็เดินขึ้นบ้านเดินขึ้นมาแบบโดยไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เดินขึ้นมาแหละเรากลับเข้าบ้านมาค่ะเราก็วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นบันไดมาตาเราก็ไปเห็นมีผู้หญิงคนนึง
หืม
นั่งอยู่บนเบาะอันนั้นอะเบาะที่เอาขึ้นมาวางอะค่ะ มีผู้หญิงอะนั่งอยู่บนเบาะรถ
อืม
แล้วหน้าแบบอมเขียวอมม่วง
โอ้ย
แล้วก็ผมยาวๆนั่งอยู่อะค่ะเราก็มองเออใครมาอยู่บนบ้านเรา
ช่วงเวลานั้นกี่โมงอาจารย์พิมพ์
ประมาณทุ่มเดียวเองหัวค่ำ
โอ้ย
ประมาณทุ่มเดียวแต่ตอนนั้นน่ะคือตกใจแต่ว่านึกอะไรไม่ออกอะค่ะพอเห็นปุ๊บนึกอะไรไม่ออกวิ่งลงกลับมาก่อนวิ่งลงกลับมาข้างล่างก่อนแล้วก็มายืนคิดว่าใครอะอยู่บนบ้านเรา
ค่ะ
แต่ดูแล้วมันผิดปกติเนาะเราไม่เคยเห็นเลยอะแล้วหน้าตาก็ผิดปกติหน้ามันอะไรมันอมเขียวๆม่วงๆอะค่ะ
อืม เออค่ะ
เราก็เอ๊ะเอายังไงดีเราก็นั่งอยู่บนเบาะอะ
ค่ะ
ไปคิดมาตั้งสติได้แล้วอะค่ะกลับขึ้นไปใหม่
เออ
ก็ไปเห็นเธออะนั่งอยู่อะค่ะเป็นผู้หญิงผมยาวๆนะคะนั่งคือแกจะนั่งงอเข่าอยู่บนเบาะรถอะนั่งแบบนั่งบนเบาะอะเขาไม่ได้เดินไปทางไหนเลยเขานั่งอยู่ตรงนั้นเลย
อืม ค่ะ
เราก็เลย ถามเขาว่าเข้ามาบ้านเราได้ไง บ้านเรามีเจ้าที่นะ
นี่คือมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นผีอ่ะ
ใช่เพราะว่าดูแล้วยังไงมันผิดปกติแน่นอนนะคะก็เลยถามว่าเข้ามาบ้านเราได้ไงบ้านเราเนี่ยมีเจ้าที่นะบ้านอาจารย์มีเจ้าที่มีศาลอากงอยู่
อืม อืมอืมอืม
เข้ามาได้ไง เขาบอกว่าเข้าได้สิเจ้าของบ้านอนุญาตแล้ว
ฮะ
เรา
เดี๋ยว
เราก็นึกใครอนุญาตอ่ะคือใครอนุญาตให้เขาเข้ามา
เออ ค่ะ
เขาบอกว่าก็ผู้ชายคนนั้นบอกว่า มาบนนี้เลย เขาหมายเขาชี้ลงไปที่แฟนเราอะที่ช่างหนึ่งอะ ก็คือตอนนั้นอะช่างหนึ่งอะให้ลูกน้องอะยกเบาะรถขึ้นมาเก็บบนบ้าน
ค่ะ
เราก็เลยว่าเอาเบาะมาเก็บบนบ้านแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนางอะ
ใช
นางแล้วนางขึ้นมาได้ยังไงแค่เอาเบาะรถอะมาเก็บบนบ้าน
่ ค่ะ
นางก็บอกว่าก็เขาอะอยู่ในรถแล้วคุณอะเอารถไปจอดในวัด
แล้วเขาเข้าวัดไม่ได้เหรอ
เขาบอกว่าคุณเอารถเข้าไปจอดในวัดเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาอยู่บนเบาะดีกว่าเขาไม่อยากไปวัด
เดี๋ยวนะ ทำไมโอ้โหผีนี่ฉลาดมีความคิดขนาดนี้เลยนะ
พอบอกว่าเอารถไปไว้วัด แต่เอาเบาะขึ้นมาเก็บชั้นลอย
เอ้ย
นางก็เลยบอกว่าไม่อยากอยู่ในวัดก็เลยขออยู่กับเบาะนี่แหละแต่จริงๆแล้วคือเขาอะอยู่ในรถ
เข้าใจอาจารย์พิมพ์แต่ก็ยังงงอยู่ดีมันแล้วมันมีคำไหนที่อาจารย์หนึ่งอนุญาตให้เข้ามาในบ้านก่อน
ก็คืออาจารย์หนึ่งอ่ะเขาแค่บอกให้ลูกน้องอ่ะ ยกเบาะรถอะขึ้นมาเก็บบนบ้าน
ค่ะ
แค่นี้เขาบอกว่าเนี่ยอนุญาตเพราะคือเขาอะตัวเขาอะอยู่กับของสิ่งนี้ไงในเมื่อคุณเอาของสิ่งนี้เข้ามาเขาก็ต้องเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยเขาถือว่าเป็นการอนุญาต
อืม โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะค่ะอาจารย์พิมพ์อย่างเงี้ย
ใช่ แล้ว อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถูกแล้วล่ะ ก็เลยมาคุยกับอาจารย์หนึ่งว่าช่วยโทรหาเจ้าของรถให้หน่อย
อืม ค่ะ
คืออยากรู้ว่ารถเนี่ยไปซื้อมาจากใครไปซื้อมาจากไหนรู้ประวัติไหม
อืม อืม อืม
นะคะรู้ประวัติรถไหมแต่เราไม่ได้เล่าอะไรให้เขาฟังว่าเราเจออะไรบ้าง แต่เราอะแค่อยากรู้ว่าเจ้าของซื้อมาเนี่ยคุณเช็คประวัติหรือยังมันเป็นรถมือสองอะก็เลยได้คำตอบจากเจ้าของรถว่าเขาอะ ไปซื้อรถพวกคดียาเสพติดมา
อืม
รถคันนี้มีผู้หญิงตายในรถด้วย
อ๋อรู้อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะแต่รถมันแบบมันใหม่อะสภาพดีแล้วก็ถูกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปซื้อมาแล้วตัวเมียเจ้าของรถอะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ได้รถมาคือเขาอะไม่ได้เห็นอย่างเราไงแต่เขาก็พอจะรู้สัมผัสได้เพราะว่าตั้งแต่เขาได้รถมาเขาอยู่ในบ้านเขาอะเขาจะชอบเห็นอะไรแวบๆแวบๆตลอดเลยอะเหมือนอยู่ตามหลังอะเหมือนตามหลังเขาก็เดินอยู่ในบ้านอะแล้วเหมือนมีคนเดินตามหลังอะ
อืม
แล้วเขารู้สึกว่ามันแวบๆตลอดแต่เขาแค่ไม่รู้ว่าอะไร
ค่ะ
จนกระทั่งเอารถมาทำแล้วเราโทรไปเล่าให้โทรไปหาเขาเนี่ยเขาก็เลยแบบอ่ะต้องมีอะไรแน่ๆเลยเขาก็เลยให้เราเล่าให้ฟังแล้วก็เล่าที่เหตุที่เกิดขึ้นอ่ะให้เขาฟังเขาก็เลยรู้แล้วอ๋อ คือมันเป็นเรื่องจริงแหละ
แต่ก็ยังสงสัยอยู่นะคะอาจารย์พิมพ์ว่า ถึงแม้ว่าเราเอารถเข้ามาจอดหน้าบ้าน จอดในรั้วบ้านเราอะค่ะ แล้วตัวเราเข้าบ้านอะ ผีที่ติดมากับรถอะมันสามารถเข้าในบ้านเราได้ด้วยเหรอคะ
คือเขาติดอยู่กับสิ่งของไง คือเราเอาเป็นคนเอาสิ่งของนั้นเข้ามาคือเขาอยู่กับสิ่งของอยู่แล้ว
อันนี้ในกรณีของอาจารย์ที่เอาเบาะขึ้นมาไว้ในบ้านตัวเองแต่กรณีของเจ้าของรถเนี่ยค่ะที่เขาซื้อมาแล้วเขาเอารถจอดในรั้วบ้านเขาแล้วตัวเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ อยู่ในรั้วบ้านเขา
ใช่อยู่ในรั้วบ้านแต่ว่าเมื่อกี้ที่บอกภรรยาเห็นอะไรแวบๆก็คือเห็นในบ้านไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ คือเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์อธิบายให้ฟังค่ะคือการที่เขาเข้ามาได้เนี่ย ปกติให้เรายึดโฉนดบ้านเป็นหลัก
ค่ะ
นะคะดูตามขอบเขตอาณาเขตของโฉนด คือโฉนดบ้านเรากำหนดอาณาเขตไว้ตรงไหนนะคะเจ้าที่ท่านก็จะอยู่ตามนั้นดูแลตามอาณาเขต
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณน่ะเอาสิ่งของใดๆอะค่ะที่มีวิญญาณอยู่แล้วเอาเข้ามาตามเข้ามาอยู่ในเขตนั้นแล้วนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนเอาเขาเข้ามาแล้ว
อืมก็คือหมายความว่าเราอนุญาต เป็นในอยู่แล้วให้เข้ามาอย่างเงี้ยเหรอคะ
คุณเป็นคนพาเขามาเอง
อ๋อเพราะว่าอันนี้คือคิดว่าดูในละครที่แบบว่า ผีไม่สามารถเข้าบ้านเราได้ถ้าสมมติเราหอบอะไรเข้ามาที่มันมีวิญญาณเข้ามาด้วยมันจะหลุดออกจากของสิ่งของนั้นน่ะแล้ววิญญาณอยู่ข้างนอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะเคยดูละครแล้วเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นตลอด
อันนั้นน่าจะเป็นแบบว่าเขาอะไม่ได้อยู่ในสิ่งของแต่อาจจะตามมาด้วยอะไรบางอย่าง อย่างเงี้ยค่ะพอเข้ามาในบ้านปุ๊บเขาก็ต้องหลุดออกไปแต่อันเนี้ยคือถ้าอยู่กับสิ่งของเลยอะคือมาด้วยกันเลยอะค่ะเอาอะไรเข้ามาก็มาด้วยกันเลย
อืม อืม โอ้อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เป็นความรู้ใหม่อีกเลยนะคะอาจารย์
ใช่
แล้วอย่างนี้อาจารย์ทำยังไงกับตัวเบาะนั้นนะคะ
ก็เขาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรอะค่ะกับเรานะคะ
ค่ะ
กับเราเขาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรก็เราก็ทำรถไปอะค่ะทำรถให้เขาไปแล้วเขาก็น่ารักนะเขาให้ถูกหวย
อ๋อค่ะให้โชคด้วย
<laughs> เขาให้ถูกหวยเลขทะเบียนรถ
อ๋อเหรอคะ
ใช่เจ้าของอะ เขาก็มาบอกว่าเนี่ยให้เขาถูกหวยนะเดี๋ยวเขาจะได้มีเงินทำรถจ่ายค่าทำรถอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ออกค่ะออกให้ถูกเขาก็ทำบุญ
อ๋อถูกด้วย
ก็ทำบุญให้เขา
นั่นหมายความว่าวิญญาณหรือผีที่ติดมากระเบาะเนี่ยเขาก็อยู่ชั้นลอยบ้านอาจารย์นั่นแหละจนกว่าจะทำรถเสร็จ
อ๋ออยู่วันเดียวแล้วเราก็เอาลง
อ๋ออยู่วันเดียวเอาลง
ใช่เพราะว่าเราต้องเอาไปเย็บไงคะเบาะไปเย็บให้ใหม่
เอาเบาะไปเย็บก็คือเอาหอบเบาะนั้นนะไปเย็บกับ
ไปอยู่ร้านเย็บ
อยู่ร้านเย็บโอ้ร้านเย็บคงไม่ได้เจออะไรมั้งเพราะว่าไม่น่าจะเล่าอะไรให้ฟังใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
อ๋อค่ะ
<laughs> เขาอาจจะไม่ได้เห็นนะคะ
อ๋อค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยวิญญาณนั้นก็มาให้โชคกับเจ้าของรถด้วย
สื่อไม่ได้ ให้โชคกับเจ้าของรถนะคะจากที่ตอนแรกคุยตกลงราคากันไว้ทำไม่เยอะ
เออ ค่ะ
พอได้โชคมาก็เยอะขึ้นจัดเต็มไปเลยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์พิมพ์อีกครั้งนะคะที่มาเล่าเรื่องแล้วก็มีคำแนะนำสอดแทรกมาด้วยวันนี้คือเพิ่งรู้เหมือนกันว่าวิญญาณเนี่ยติดมากับสิ่งของแล้วมันเข้าบ้านได้ด้วยถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านหรือสมาชิกเอาเข้ามาในบ้านนั้น
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ในทุกเรื่องที่เราเล่านะคะอย่างที่อาจารย์พิมพ์บอกนะคะว่ามันเกิดมาจากประสบการณ์จริงของอาจารย์พิมพ์เองก็มีอย่างเรื่องนี้เกิดมาจากประสบการณ์จริงของอาจารย์พิมพ์แล้วก็บางเรื่องเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์จากที่อาจารย์พิมพ์ไปช่วยลูกศิษย์มานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องต่างๆที่เราเล่าเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะขอให้ทุกท่านนะคะติดตามคลิปเราไปทุกๆคลิปนะคะเราจะลงไปทุกสัปดาห์นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พิมพ์เช่นเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์พิมพ์มากค่ะ